ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ สิพามาตามแนวทางเซียนบุรีรัมย์เด้อค่ะเด้อแนวทางเซียนบุรีรัมย์นะคะอ่าแนวทางวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ใดที่ติดตามเพิ่นอยู่เอาสำหรับคลิปนี้อย่าพลาดเด็ดขาดค่ะเดี๋ยวไปติดตามแนวทางนำกันเนาะค่ะเนาะอ่าค่ะ สวัสดีค่ะเซียนบุรีรัมย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่เจี๊ยบพี่มหาเฮงสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับผม
อ่ามาแล้วมาแล้วพี่น้องสำหรับแนวทาง <laughs> เพื่อสิติดต่อได้สัญญาณไม่ค่อยมีไปได้ละไลน์ใช้ไม่ได้เลยไม่ไม่มีลองดูละ
ครับ
ค่ะ เอา
งวดวันที่สิบหกครับผม
งวดประจำวันที่สิบหกนะพี่น้องนะมาแล้วนะคะเซียนบุรีรัมย์ผู้ใดที่อยากติดตามแนวทางเพื่อนเซียนบุรีรัมย์ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
ครับ ครับเอ่อบนครับผมบนติดติดที่เจ็ด
ฮะ
กับแปดครับผม
อ่าบน
เด่นเจ็ดรองแปดครับผม
เด่นเจ็ดรองแปด
ครับผม
เดี๋ยวนะ เด่นเจ็ดรองแปดค่ะ
ครับผมคู่ชุดครับคู่ชุด
อืมค่ะจับคู่
ครับผมเจ็ดไปหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด
หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดค่ะ
ครับผมหนึ่งแปดศูนย์แปดครับผม
อืมหนึ่งแปดศูนย์แปด
ครับผมส่วนเลขล่างครับผมเลขล่าง
ชุดสามตัวไม่มีเหรอชุดสามตัวทำมาได้ยัง
สามตัวไอยังหาหลักร้อยอยู่ครับผมก็เลยยังไม่ล้งครับผมครับ
โอ เอา
เด่นไปที่หนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ดครับผมข้างบน
จับคู่เลยพี่น้อง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสำหรับบนเด่นไปที่หนึ่งเจ็ดแล้วก็ศูนย์เจ็ดแล้วนะ
ครับผมครับผม
เอาวงไปสองวงก่อนพี่น้อง <laughs> ค่ะ
ครับ
อ่ะต่อไปแนวทางล่าง
ส่วน ส่วนแนวทางล่างเอ่อเด่นไปที่หกครับผม
เด่นหกค่ะ
ครับผมเอ่อหกเก้า
หกเก้าค่ะ
หกศูนย์หกหนึ่งครับผม
หกศูนย์หกหนึ่ง
ครับผม
หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง
ครับผม
ตัวเด่น
เด่นเด่นหกเก้าครับผม
เด่นหกเก้า
หกเก้ากับหกหนึ่ง
อืมให้มาสามหางสำหรับรางเนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับผมสามหางครับผม
เพื่อให้เฮงน้ำกัน
ส่วน ข้างบนข้างบนก็เด่นไปที่หนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ดครับผม
หนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ด
ครับวันนี้ก็ คิดค้นสูตรเต็มที่แล้ว
อืม
ดูงวดนี้จะสอบผ่านอีกไหม
อืม
เอฟ ซี ติดตามครับผม
อ้าวผู้ใดที่ติดตามอยู่เนาะค่ะเนาะอ่าไม่แน่
ครับผม
เคยแตกมาหลายงวดแล้วพี่น้อง <laughs> เอา
ให้เอฟ ซี ติดตามนะครับ
ค่ะ
งวดนี้ เพราะว่า
วันนี้ค่ะ
คิดค้นสูตรใหม่เรื่อยเลยมันเลย
อืม
แต่ว่าคนในกลุ่มก็ได้อยู่หรอกบอกบอกไอ้ ศูนย์เก้าก็ได้แต่มันเป็นเลขอั้นครับผมเลขอั้นศูนย์เก้า
ค่ะแม่นแม่นมันเป็นค่ะตัวตัวดัง
กับ
สำหรับงวดที่แล้ว
สองเจ็ดมันก็เป็นเลข เลขอั้นกันเขาก็บางคนก็ไม่ชอบบางคนก็ได้แต่ว่าไม่เต็มไม่เต็มหน่วยนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่นแม่นแม่น
งวดนี้ลอง ดูอีกงวดหนึ่งครับผมสูตร
ค่ะ อ่า
คิดค้นแล้วสูตรใหม่ครับผม
เอาสูตรใหม่เนาะค่ะเนาะเซียนบุรีรัมย์ค่ะค่ะ
ครับ ให้จบครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเซียนบุรีรัมย์นะคะผู้ใดที่
ครับ
เอ่อ รอแนวทางจากเซียนบุรีรัมย์เด้อค่ะเด้อนะบนเด่นเจ็ด ร่องแปด ตัวตัวเด่นของเพิ่นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดโอ้เพิ่นเด่นเจ็ดพี่น้อง หนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ด แต่ว่าสำหรับอ่าชุดแนวทางสามสามตัวเนาะเพิ่นว่าเนาะสามตัวบน อ่าหลักร้อยเพิ่นกำลังหาอยู่เด้อผู้ใดที่จะ อ่าเจ็ดเมืองแนวทางนำเพิ่นเนาะหลักร้อยเนาะ ยังไม่ยังยังยังบ่ได้ได้มาเด้อค่ะเด้อแต่ว่ามีแต่ชุดจับคู่ หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แปด อ่า อ่า ตัวเด่นของเพิ่นก็หนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ดเซียนบุรีรัมย์นี่ก็ เพิ่นจะอ่าเฮ็ดสูตร หาแนวทางเด็ดๆตลอดเนาะค่ะเนาะ บางที่ก็แตกสามตัวครับพี่น้อง นะบางทีก็แตกสามตัว จับคู่ เลขวิ่งนี่เราแต่ว่าวันที่สิบสิบหกนี่ อ่าตัวเดียวตัวเด่นก็คือเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่มักตัวนี้นะแต่ตรงกับเซียนบุรีรัมย์อยู่กับพิจารณาเมือง นะ อ่าสำหรับล่างเด่นหก จับคู่มีหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งตัวเก่งของเพิ่นกะ หกศูนย์ อ่าหกเก้าตัวเด่นตัวเก่งของเพิ่นคือหกเก้าพี่น้องอ่ามีสามหางเนาะหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง ตัวเด่นเด่นตัวเน้นเน้นคือหกเก้าโดยอาจจะเขียน ที่เขียนตัวเลขให้ไหม อาจจะ อ่ะพี่น้องเห็นนะ ชัดไหม เห็นบ่ นะคะสำหรับแนวทางวันที่สิบหกเด้อ เอาแคปภาพนะ แนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะแนวทางเซียนบุรีรัมย์นะคะเด้อ นะคะ อืม โอ้ยาคืองามพักแท้อืม อ่ะแนวทางเซียนบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ บนเด่นเจ็ดนะเด่นเจ็ดรองแปดตัวเดียวคือตัวตัวเด่นคือคือเจ็ด หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ดค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะ แต่ถ้าว่าใครชอบแปดก็หนึ่งแปดกับศูนย์แปด สำหรับล่างเด่นหก ล่าง เด่นหก หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง ชัดเจนป่ะพี่น้อง นะแคปภาพแคปภาพ หกเก้า อ่า เซียนบุรีรัมย์นะ อ่าเซียนบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเคยอยู่ในช่อง อ่าตั้งแต่ปี อ่าหกห้าเนาะ มาหกหกพี่น้อง อ่าเซียนบุรีรัมย์เพิ่นอยู่ในช่องมาแต่เริ่มแต่ปีหกห้าหนึ่งห้าเก้าแตกเนาะปีนั้นเนาะ
ว่ามันมาเยียบงานบ่
อืม ดังหลายสำหรับเซียนบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อเอาผู้ใดที่ติดตามเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะอย่าลืมอย่าพลาดเด็ดขาด เอานะคะให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อผู้ใดที่ติดตามอยู่ เซียนบุรีรัมย์ในตัวไดโน่แอดนี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ขอบพระคุณหลายๆสำหรับทุกๆกำลังใจนะคะ อ่าที่เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะเนาะ อ่ายังไงพี่น้อง อ่านะคะแนวทางเซียนบุรีรัมย์ ล่างหกเก้าไปยิบไปจับคนละใบสองใบถ้าผู้ใดที่ติดตามเพิ่นอยู่ถ้ามาก็มาตรงนะคะให้เป็นแนวทางเท่านั้นอ่าเพิ่นก็อยู่ในช่องโดน คือกันสำหรับเซียนบุรีรัมย์หลายท่านหลายคนก็ฮู้จักเพิ่นอ่าช่วงนี้ก็ยากให้ยากหน้าแน่พี่น้อง เด้อค่ะเด้อนะ เอาอย่าพลาดเด็ดขาดนะ หกเก้า เน้นล่าง นี่สำนันล่างผู้ไทยมาแค่สามหาง อ่าผู้ใดที่มัก ผู้ใดที่อ่ามัก งบหน่อยก็เอาตามวงกลมก็ได้พี่น้องนะคะบนก็หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด อ่าล่างก็หกเก้านี่นะพี่น้องนะ สำหรับเซียนบุรีรัมย์ อ่านะ เห็นไหมท้ายคลิปแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับวันนี้บรรยากาศ ฝนจะตกแล้วอีกจักหน่อยนี่นะฝนใกล้จะตกแล้วนะ
กำลัง
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจ
ถ่ายคลิปพี่น้องเนาะ
อ่านะ
โซ่ตัวเลขเรื่องขึ้นคลิปอยู่
สำหรับ อืม อ่าเซียนบุรีรัมย์ค่ะ เซียนบุรีรัมย์มาแล้วนะคะเซียนบุรีรัมย์พี่น้องแฟนเพจ
คลิปเส้นบุรีรัมย์บอก
อ่าเซียนบุรีรัมย์ค่ะ
ตัวได้น่ารักเส้นบุรีรัมย์
ล่าง ล่างเด่นหก หกเก้าพี่น้อง
โอ้ที่ดังคักเนาะ
หกเก้าวงกลมหกเก้า
คนเดินล่างสิ
ล่าง เพิ่นเคยแตกเคยแตกตื่นฮือห้ามากเรื่องน้ำหมาเองเนาะสำ
อืม เส้นบุรีรัมย์เจ็ด
สำหรับเซียนบุรีรัมย์แมน
หกเก้า
หกเก้าล่างนะคะเน้นล่าง
โอ้
บน แต่ว่าบนเนี่ยเพิ่นเด่นไปสองสองหางหนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ดพี่น้องมักน้ำเพิ่นบ่
หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด
หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดค่ะนะ
อ่า หนึ่งเจ็ดศูนย์นะพี่น้องสามตัว
โอ
จับ้ใส่กันด้วยแหละ
โอ้หนึ่งเจ็ดศูนย์เพิ่นมหาเฮงมาพี่น้อง
มันจะยากยังเนาะบน
เพราะว่าเพราะว่าสุดสามตัวเพิ่นเพิ่นกำลังคัดสรรอยู่มหาเฮงบอกว่าหนึ่งเจ็ดศูนย์จับใส่กันเลยพี่น้องนะคะ
เป็นไงพี่น้องว่าต้องไปปวดหัว
เออหนึ่งเจ็ดศูนย์เพราะว่าเพิ่นเด่นไปว่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดเนาะมหาเฮงเลยว่าสามตัวก็หนึ่งเจ็ดศูนย์หรือว่าหนึ่งศูนย์เจ็ด
นะ อืม อ่า แค่นั้นแหล้วเนาะ
อ่า
แต่รับล่างกับหกเก้า
หกเก้า หกเก้า
ของเส้นบุรีรัมย์ด้วยพี่น้องเด้อ
ของเซียนบุรีรัมย์นะคะ เอาให้เฮงๆปังๆนะคะ จบ
จับ
คลิปแล้วนะคะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ
การเล็บ